Hi everyone นี่ไม่ได้พูดเรื่องนี้มานานว่าจะมาพูดเรื่องผู้หญิงอ่ะชอบของใหญ่จริงป่ะ เอาจริงๆถามว่าเราชอบของใหญ่ไหมก็ชอบนะก็ชอบของใหญ่นะ <laughs> เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังคือผู้หญิงอ่ะชอบใหญ่ๆจริงไหมมันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะชอบของใหญ่ ก็คือแบบ ผู้ชายอ่ะจะมีขนาดของคนไทยอ่ะก็จะคือ4นิ้วใช่ป่ะ4นิ้วหรือ10เซน4 5ถ้า6ก็6ไม่ใช่4 4นิ้วคือมาตรฐาน 4-5 นิ้วประมาณนี้มาตรฐานชายไทยนะแต่ถ้าโซนยุโรปก็นั่นแหละ6 7 8 9อะไรอะไรเงี้ยถุงยางของผู้ชายก็จะใช้ไซส์ประมาณ 49 53 54แต่แฟนเราใส่น่าจะประมาณ 56 มั้งอะไรเงี้ย คือถุงยางคนไทยอ่ะ ไม่สามารถใช้กับชาวต่างชาติได้ชาวต่างชาติต้องซื้อแบบไซส์ที่แบบใหญ่กว่านั้นอะไรแต่แล้วแต่คนนะ คือฝรั่งก็จะมีทั้งไม่ได้ใหญ่ก็มีก็มาตรฐานประมาณบางคนเท่ากับคนไทยก็มีอะไรเงี้ยมันอยู่ที่เชื้อชาติของเขา พี่ก็แบบก็เจอแบบฝรั่งที่แบบ ก็ไม่ได้เป็นฝรั่งตัวใหญ่ฝรั่งก็ตัวแบบไล่ๆเลี่ยกับคนไทยก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่ขนาดนั้น มันก็ต้องดูหลายๆปัจจัยเหมือนกันถามว่าผู้หญิงอะชอบของใหญ่จริงไหมมันก็อยู่ที่คนนะ มันอยู่ที่ว่าคุณทำยังไงให้ผู้หญิงมีความสุข <laughs> อันนี้จริงอันนี้จริงเพราะว่าเราก็คือมีแฟนใช่ป่ะ ประสบการณ์มีแฟนผู้ชายที่เล็กมีไหมมีแต่ถามว่าถ้าเล็กแล้วยิ่งนิสัยไม่ดีมันก็ไม่โอเคถูกปะมันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีก็เลยรู้สึกว่าบางคนน่ะก็จะมีการขี้โม้ผู้ชายบางคนก็จะชอบโม้นะว่าตัวเองใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวเองไม่ได้ใหญ่ไม่ได้แบบเยอะหรือไม่ได้ใหญ่ไม่ต้องการเยอะหรือต้องใหญ่ขนาดนั้นแต่ชอบแบบโอ้อวดอะไรเนี่ยผู้ชายแบบนี้ก็มีแล้วอ่ะจะบอกว่าอย่าไปหาทำก็คืออย่าไปฝังมุกอย่าไปกรีดนั่นอย่าไปกรีดนี่อย่าไปยัดอะไรอย่าไปนวดนั่นนี่นี่ไม่งั้นน่ะน้องของคุณน่ะก็จะแบบ เปลี่ยนเป็นรูปทรงอื่นแล้วมันจะทำให้อยากคือมันจะทำให้แบบ ให้มันแบบผู้หญิงไม่โอเคในจุดๆนั้นคุณจะมีปมเลยนะ ถ้าฝังมุกมันทำให้ผู้หญิงเจ็บมากกว่ามีความสุขนะเจ็บมากกว่า ถ้าจะแบบชอบมุกหรืออะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมาเป็นแบบซื้อแบบถุงยางดีๆที่มันมีแบบตุ่มอะไรเงี้ยอะไรที่เป็นอุปกรณ์ก็ได้ไม่ต้องเป็นต้องฝังเข้าไปในเนื้อของตัวเองแล้วบางคนน่ะก็ชอบแบบ อยากให้มันใหญ่ใช่ไหมไปเอาน้ำมันมวยเอาอะไรมานวดนั่นนี่มันก็แบบ มันผิดรูปผิดร่างอ่ะแล้วมันก็จะดูแบบว่าผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าอะไรอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยมีนะไม่ใช่ไม่มีผู้ชายแบบนี้ก็มีจริงๆเพราะนี่ก็คือแบบเคยเจอแบบกับตัวว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้บางคนไปฉีดนั่นฉีดนี่อย่าไปหาทำคือมีเท่าที่ตัวเองมีอย่าไปหาทำอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าจะทำจริงๆก็ไปที่เขาเรียกว่าอะไรไปหาหมอเฉพาะทางอยากเพิ่มขนาดนั่นนี่ไปเฉพาะทางเลยอย่ามาใช้ทางลัดในราคาถูกๆมันเสียแบบ เสียความมั่นใจไปเลยมันก็ทำให้รู้สึกว่าน้องชายเรามันก็ไม่สวยแล้วอ่ะมันก็แบบผิดรูปผิดร่างของผู้ชายน่ะมันก็จะมีบางคนก็ตรงๆบางคนก็ซ้ายขวาแบบหน้าหลังอะไรเงี้ยคือแล้วแต่การแบบดูแลของแต่ละคนนะพี่ก็รู้นะว่าผู้ชายบางคนก็จะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวก็แบบงัดหน้างัดหลังหรืออะไรเงี้ยคือน้องชายแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันแต่ถามว่า ใหญ่ไม่ใหญ่มันอยู่ที่คนนะเพราะผู้หญิงอ่ะมันสามารถปรับตัวได้หมายถึงว่าคือ น้องสาวของผู้หญิงเนี่ยมันสามารถขยายตัวและหดตัวได้อยู่แล้วคือผู้ชายนะจะเล็กหรือจะใหญ่มันอยู่ที่ว่าเขาน่ะทำให้ผู้หญิงมีความสุขหรือเปล่า <laughs> อันนี้จริงๆนะ เอาจริงๆนะผู้หญิงชอบใหญ่ไหมใครบ้างไม่ชอบอะไรใหญ่ๆมันก็แบบดูมีความสุขแต่ถ้าใหญ่มากเกินไปมันก็แบบทำให้เราเจ็บตัวมันก็จะมีสองมุมนะในความรู้สึกคือเฮ้ยผู้หญิงถ้าแบบมันใหญ่มากเกินไปทำแรงเกินไปนั่นนี่มันก็เจ็บ ผู้หญิงก็เจ็บเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบเล็กแล้วไม่มีความรู้สึกแต่ใหญ่มากก็เจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ยมันต้องมีความแบบ balance ให้ลงตัวอย่างเช่นเวลาแบบจะมีอะไรเงี้ยถ้าแบบมันฝืดมากก็ต้องใช้เจลนั่นนี่อะไรเงี้ยคือแบบเพื่อให้มันแบบ smooth กว่าเดิมไม่ให้มันเสียดสียิ่งการเสียดสีมากเท่าไหร่มันจะทำให้ผู้หญิงมีเขาเรียกว่าผู้หญิงเป็นมะเร็งได้แบบ เคยไปฉีดวัคซีนหนึ่งใช่ไหมเขาบอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรถึงเป็น HPV ได้ HPV ก็คือมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมก็เกิดจากผู้หญิงที่มีลูกเยอะๆผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์เยอะๆแล้วก็ผู้หญิงที่ดูดบุหรี่เยอะๆผู้หญิงที่แบบกินยาคุมเยอะๆอะไรเงี้ยพี่อยากเป็นคนหนึ่งที่ฉีด HPV มาหลังจากที่แบบโหอายุก็เกือบเกินแล้วอ่ะก็ดีที่ไปฉีดก่อนนะที่ไทยไม่มีให้ฉีดนะเพราะว่าน่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่อ่ะได้ฉีด HPV แต่รุ่นของพี่เนี่ยก็ใช่ฉีดแค่บาดทะยักพิษสุนัขบ้าโปลิโออะไรอย่างเงี้ยพอมันโตรู้สึกว่าเราก็ผ่านโลกมาแล้วอ่ะเราจะไปเป็นเด็กเหมือนแต่ก่อนได้ไหมมันก็ไม่ได้มันก็ป้องกัน 100% ได้ไหมมันก็ไม่ 100% แต่มันก็ยังสามารถป้องกันได้แต่ก็ไม่ถึงแบบ 100% ก็ดีอยู่ที่ไปฉีด HPV ควรไปฉีด HPV นะไม่ใช่ HIV นะ HPV ก็ควรไปฉีดไว้กันไว้ใครที่ยังไม่เคยฉีดนะเพราะมันจะป้องกันมะเร็งผู้หญิงน่ะจะตายด้วยมะเร็งมดลูกแล้วมะเร็งเต้านมส่วนมากนะ มันก็เลยทำให้รู้สึกแล้วก็โชคดีที่ฉีดไปแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยถ้าจะได้ผลจริงๆก็คือต้องฉีดกับผู้หญิงที่ยังแบบ virgin อยู่ก็คือ virgin จริงๆแล้วก็ฉีดวัคซีนตัวนั้น แล้วมันจะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลคือแบบดีมาก แล้วก็ฉีดได้2ครั้งมั้ง2วัคซีน แต่ของพี่เนี่ยก็คือฉีด3พี่คิดว่าหลายๆคนยังไม่เคยฉีด HPV เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งจะได้ฉีดได้ไม่นานเองก่อนจะ20เท่าไหร่อ่ะจะก่อนจะ25อะไรประมาณเนี้ยตอนที่ฉีดอ่ะนะ ถ้าจำไม่ผิดมันมีอายุที่แบบบอกอยู่ว่าเท่าไหร่ได้อะไรเงี้ย นี่เอาจริงๆถามว่าของใหญ่ มันก็ไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะ ผู้หญิงมีหลายไซส์ถูกไหมผู้หญิงตัวเล็กๆก็เราไม่ได้ชอบต้องอะไรการเล็บใหญ่อะไรขนาดนั้นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่จริตของคนว่าคนชอบแบบไหนอะไรมันอยู่ที่ว่า คุณให้เกียรติเขาไหมเวลาคุณมีคุณให้สัมผัสเขาไหมให้ฟีลลิ่งเขาไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบเป็นเพราะ เขาเรียกว่ารูปลักษณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกใจเราทุกคนใช่ไหมพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีแฟนก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะถูกใจเราบางคนเราไม่ได้ชอบเขาแต่เขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าไงเหมือนเราชอบคนเนี้ยแต่เขาอ่ะไม่ได้ชอบเราก็มีมันเป็นเรื่องความรักด้วยแหละเหมือนกับว่าเฮ้ยเวลาเราชอบใครสักคนเฮ้ยเราให้ความรู้สึกเขาไปปุ๊บแต่เขาไม่เห็นค่าเราเลยแสดงว่าเขาก็เห็นแค่เราเป็นของเล่นแต่คนที่เขารักเราอ่ะแต่เราไม่เห็นค่าเขาอ่ะเราก็แบบเหมือนกับเลิกลากันไปมันเป็นความรักที่แบบมันก็จะแบบมีเรื่องเซ็กเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางคนอ่ะคิดว่าเฮ้ยมีเซ็กแล้วเขาแบบมันรักทีหลังนั่นนี่นี่นี่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ยืดยาวอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แค่แบบ เจอกันแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะไม่ใช่ไม่มี ใครอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวพูดเรื่องนี้บ่อยๆดีกว่า คือผู้ชายไทยอ่ะมันจะอยู่ความยาวประมาณ4นิ้ว5นิ้วประมาณนี้ถ้าแบบโตเต็มตัวนะก็ใช้ ถุงยางก็สักแบบ53เนี่ยคือผู้หญิงกำลังชอบมั้ง53ประมาณเนี่ยไม่ได้ใหญ่เกินถ้าใหญ่มากกว่านั้นก็อาจจะทำมาหรือไปเสริมมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสามารถเสริมได้ของผู้ชายเสริมได้ก็เหมือนผู้หญิงผู้หญิงก็เสริมหน้าอกได้ใช่ไหมแต่อันนี้คือไม่ได้เสริมแล้วอันนี้คือของจริง ของผู้ชายผู้หญิงก็สามารถตัดแต่งได้นะผู้ชายก็สามารถตัดแต่งทุกวันนี้โลกมันก็เปลี่ยนนะคือแบบผู้หญิงก็สามารถแบบทำให้แบบแคมเล็กลงทำให้กระชับขึ้นนะทุกวันนี้ก็มีการรีแพร์อะไรเงี้ย ผู้ชายก็สามารถทำได้แต่ก็ทำให้ถูกวิธีคือไปคลินิกหรือไปโรงพยาบาลเพื่อทำแบบเป็นจิกจะลักษณะน่ะคือไม่ควรไปทำแบบอะไรที่แบบไปฉีดนั่นนี่เข้าไปนั่นนี่เดี๋ยวแบบถ้ามันเน่ามามันก็เสียดายเรายิ่งเป็นคนที่แบบว่า มีอันเดียวคนเดียวอ่ะผู้ชายอ่ะมีอันเดียวแล้วถ้าเน่ามาถ้าแบบมันเป็นอะไรมาเนี่ยคือ ใช้งานไม่ได้เลยผู้หญิงก็ไม่สนใจเลยนะแล้วมันก็จะดูเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าไงมันก็จะเป็นอุปสรรคในแบบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยพี่อะเจอแบบหลายแบบมาเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าแบบเอารูปขึ้นนะ คือแบบ อย่าไปหาทำอะไรพิเรนพิเรนอย่างเช่นพวกฝังมุกไปเขาเรียกว่าตัดแฉกอะไรตอนเรียนก็มีใช่ไหมเรียนศึกษาน่ะเพศศึกษาน่ะมันมีสอนอยู่ว่าไปตัดแฉกสี่แฉกห้าแฉกอะไรไปหาทำเนาะอะไรไม่กลัวกันบ้างเลยบางทีมันก็มีความพังอ่ะความแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบความบ้าของคนอะนะแบบความว่าเขาเรียกว่าความบ้าปะความคลั่งอะไรอยากไปทำอะไรพิเรนพิเรนอะไรพอไปทำไปแล้วจะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้แหละอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าฝังมุกก็สามารถเอาออกได้นะแต่ว่าอย่าไปทำเลยอ่ะจริงๆมุกไม่ได้ทำให้ผู้หญิงมีความสุขหรอกมันทำให้ผู้หญิงเจ็บมากกว่า นี่จำไว้นะ <laughs> ถ้าจะไปหาทำอยากให้ใหญ่ก็ไปศัลยกรรมเอาก็ได้ถ้าใครอยากใหญ่หรือว่าก็มีเท่าที่มีใคร คือเดี๋ยวก็เจอเองแหละคนที่ใช่สำหรับเธอที่แบบเข้าใจแบบเซ็กของเธออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีเพศสัมพันธ์กับเธอแล้วก็มันโอเคมันก็จะมีเจอคนที่แมทช์ อันนี้จริงๆเพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ย แต่ละคนมันก็ชอบสไตล์ไม่เหมือนกันถูกปะก็เห็นหลายๆคนนะที่เป็นแฟนหรือว่าคนที่รู้จักอะไรเงี้ยที่แบบเคยคบกันเขาก็มีแฟนเขาก็หาเขาก็แมทช์กับคนที่เขาอะโอเคด้วยกันอะไรเงี้ยถึงบอกไงว่าใหญ่หรือเล็กมันไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่คนอะ เขาเรียกว่าไงชนะใจเขามากมากน้อยมากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะไปแล้วเนอะทุกคนบ๊ายบาย